เรามาล่องเรือ ล่องเรือหรือล่องแก่งเนี่ย มีการ ทักทายเพื่อนๆเนาะ อันนี้เจ้าหน้าที่3คนเนาะ ขยับเฉยๆเนาะแต่ว่าไม่พูดเนาะ อันนี้ลักษิตา อันนี้ อะไรนั่นนะจิรพัฒน์ ภัทรนันท์แล้วก็พัทรภา
ฮิปโปโปเต
อ้าว อันนี้อะไรนี่ เมื่อกี้ลงมาอย่างเร็วเนาะ
ไปกว่านี้น่ากลัวอีกโอ้
เขาปล่อยทอดระยะเรื่อยๆใช่
เขาเป็นของปลอม
ถ้าแบบว่า ค่อยๆปล่อยลงมา
ไม่เคยมาแต่ว่าไม่เคยมาที่นี่
ไม่เคยมาที่นี่ใช่ไหม อันนี้เป็นการผจญภัยแบบย่อมๆเนาะ อันนี้เจอเพื่อนข้างหน้าแล้วนะ
โอ๊ย
อันนี้ลิงหรือชะนีนี่ <laughs> น่าชะนีแน่ๆเลยเนี่ย
ฟ้า มีหัวใจวาย
อ้าวโบกมือทักทายเพื่อนๆหน่อยเร็ว
เราเป็นเพื่อนกันเราเป็นญาติกัน ว้าวว้าวว้าว
กี่ตัวเนี่ย ร้องอย่างเดียวนะห้ามขี้นะ
ไง อ๋อตรงนี้ไงที่บอกว่ามีงูป่ะ
อันนี้จะเป็นขอนไม้เนาะ
งูจริงปะเนี่ย
น่าจะเป็นของปลอมนะมั้ง จริงหรือปลอม จริงหรือปลอม
ลองภาพขนาดนี้
<laughs> แต่มันก็เหมือนเนาะ อันนี้เป็นแคมป์คนป่า
คุณไม่กลัวจริงเหรอ
ไม่กลัว มันอยู่ในกรงขนาดนั้นกลัวทำไม
ข้างหน้ามีนี่ มีอะไร
ข้างหน้าน่าจะตื่นเต้นนะนี่ ดูขึ้นน้ำ อันนี้กระแสน้ำน่าจะเป็นน้ำ อันนี้น่าจะตื่นเต้นหวาดเสียวนะนี่ น่าจะร้อนแรง <laughs> ใจเย็นๆเด้อห้ามกระดกกระดิกนะ ไปเรื่อยๆ <laughs> ดูกระแสน้ำ มีช้างมีนกฟลามิงโก้เนาะนี่เนาะ โหกระแสน้ำ เดี๋ยวแรงน้ำมันก็จะส่งเร็วอ่ะ ตรงนี้เนาะ หรือว่าน้ำหนักเราเยอะมันไม่เห็นตื่นเต้นเหมือนเขาเลย <laughs>
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงจิ้งหรีดมั่งเนาะ
จิ้งหรีดหรือเอฟเฟกต์
ไอ้พวก จักจั่นอะไรอะไรไง
เออกี้ขนาดเมื่อกี้
เนาะใช่ไหม
ข้างหน้า
ไม่เห็นน่ากลัวเลย
ไม่มันเป็นกลางวันไงเราก็เลยไม่ค่อยในถ้าเขาทำแบบเป็นถ้ำเนาะที่มันมืดๆเนาะมันจะน่ากลัวกว่านี้
มันเช้า
เขาย่างอะไรเนี่ยแต่ตอนเข้ามาน่ากลัวนะ เขาย่าง ย่างหมาเหี้ย เหี้ยหมาหัน
อันนี้เป็นชนเผ่าอะไรไม่รู้เนี่ย
เขาเหมือนอินเดียแดงเลย
แต่ถ้ากลางคืนมาก็เอาเรื่องอยู่นะนี่เนาะ <laughs>
โอ้ข้างหน้า
อ๋ออันนี้เขาอะไรเนี่ย โอ้เผา อะไรทำกับข้าว ระวังมีดได้นี่ได้นี่มาจะสับแล้วนี่ <laughs> เนี่ยเตรียมจะสับแล้วเนี่ย เตรียมจะสับแล้ว อันนี้อนาคอนด้า
มันพุ่งไหมเนี่ยน้ำพุ่งไหม
มีน้ำไหมไม่มีเนาะ ไม่มีโอเค bye bye กลัวจะพ่นน้ำไงถ้าพ่นน้ำก็เปียกเลย บรรยากาศก็โอเคเนาะ
โอ้ยทำไมเรื่องอื่นเขา กี้กัน
เราไม่ยอมกินไง <laughs> เหมือนไม่ค่อยกลัวเนาะ
ข้างล่างกลัวเยอะแล้ว
บรรยากาศสองฝั่ง
มีหมูป่าด้วยอ่ะ
เหมือนด้วยเนาะ
ว้าว
ว้าว
ฟัง
หมูป่า
ฟัง ฟัง
หมูป่าดิ
ของปลอมของปลอม
อันนี้คือกระต๊อบหมูนะ
เขาร้องอะไรเมื่อกี้เนี่ย
มีแรดด้วย
อันนี้มีแรดด้วย
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
แรดมันชนแตงโมนี่
มันจะล่องยาว
มันน่ารักอ่ะ
อันนี้ถ่ายยาวเลยเนี่ยนี่
แต่พอเข้ามาไม่น่ากลัว
เฮ้ย
อ้าว <laughs>
มันกัดไปทำไมเล่า
เสียงตดใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยตกใจจริง
ดีนะมีแต่ลมแต่เสียงไม่มีกลิ่นนะ <laughs> นวลคณะที่สอง
ลิงกับหมา โคจิอ่ะ
ระวังกิ่งไม้ท่อนไม้นะต้นไม้นะอันนี้ของจริงนะ <laughs> อ้าวทำไมมาห้อยหัวอยู่แถวเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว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 
โอ้หมาที่บ้านหนูตายเนอะ
อะไรนะ
หมาที่บ้านหนูเสีย
อ๋อของกูก็เพิ่งตายไปอาทิตย์ก่อน อันนี้เป็นม้าลาย
หมาของป้า
อีแรงเหี่ยวเนาะ เขาตื่นเต้นตกใจนะ
ยีราฟยีราฟ
อ้าวยีราฟขยับได้ด้วย
ว้าว
โอ้ย
ใครอยากได้แค่นี้เหรอ
เจอละอองน้ำเมื่อกี้เหมือนจะไข้เลยเนี่ย
อุ้ยอันนี้แลบลิ้น
นี่อันนี้น่าจะเปียกน้ำจริงๆเลยดูทรงอันนี้ <laughs> โทรศัพท์ อ้าวยีราฟสองตัวบ๊ายบาย
เอาไงดีทุกคน อะไรอ่ะโอ้ยแล้วถูกจังหวะมากเลยอ่ะ
กางร่มกางร่มกางร่มเร็วๆ
ใช่เหรอ
ดึงร่มให้ครูหน่อยเร็ว <laughs> กลัวน้ำไม่ใช่หรอก
โอ้ย
<laughs> โอ้ย
ว่าอะไรอุ้ย
อุ้ยกลัว
ผีเป้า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  มากิน
คิดว่า
ผีเป้าเหรอ
ข้าว อันนี้หมู่บ้าน
เอาทำไมของเราน้ำน้อยจังเลยเมื่อกี้ทำไมเขาอย่างแรงเนี่ยเห็นไหม
อุ้ยลิงลิง
เราโชคดีจัง
ใช่ไหม
อุ้ย
เสียตั้ง60 บาทไม่ตื่นเต้นเหมือนเขาเลย
โอ้โห ตกลงแล้วเจอเพื่อนเจอเพื่อนไหน
โอ้อันนี้เขาทำอะไรกันเนี่ย
เจ้าป่า
ระวังศีรษะหูก้มหัวแหละ
เร็วตกลงเร็ว
ว้าว ขอผ่านหน่อยเด้อบ๊ายบาย
โอ้ยโรยอะไรใส่นั้น
ขอผ่านหน่อยเด้อ
อะไรอ่ะ
อันนี้น่าจะตื่นเต้นเลยนะ
อ๋อในถ้ำในถ้ำ ตื่นเต้นยังไง
ตาเลยมองไม่เห็นเลยเนี่ย พยายามก้มศีรษะไว้เด้อ อ๋อมีไฟแล้ว
ไม่ล่ะเว้ย
โอ้ บายบ๊ายบาย ไอ้อันนี้เหมือนไม้จะหล่นจริงนะเนี่ย อ้าวน้ำไหมน้ำไหม ไม่มีเป็นกล่องวิเศษ โอ้ย <laughs> เฮ้ยนี่ตกใจจริงไง
สภาพเลย
อันนี้ตกใจจริง
ปังไป
ไม่หล่นใส่ละมั้ง
โอ้ยสีแดงสวยอ่ะ อย่างนี้สิกลัว อะไร เฮ้ย
ไม่เชื่อแล้ว
โดนน้ำแล้วโดนน้ำ
อันนี้เขาก่อไฟ ร่มเราอยู่ไหนอ่ะ
ไม่โดนหรอกเขามีระบบเซ็นเซอร์
โอ้
มา
ไม่นะ
เซ็นเซอร์เยอะกว่าเดิม
ครบ
อ้าว
เขาไม่หรอกไม่โดนหรอก
ไม่หรอกอ้าวนี่ตกวิ่งทำไม อุ้ยแมมมอส
เออผ่านข้ามมาแล้วโอ้ตกใจ
มีแมมมอส
นี่มีช้างมีมอดด้วย
ลองเสียงช้างดิ
ถ้าไม่ร้องไม่น่ากลัวเลย <laughs>
พ่นน้ำก่อน
ห้ามพ่นน้ำนะร้องได้อย่างเดียว
จะพูดแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ ไม่มีอะไร มีหู ว่ามีเสียงมีเสียง อ๋อขยับคอขยับคอ อันนี้คืออะไร อุ้ยเต่ายักษ์เต่ายักษ์
เต่า
เต่ายักษ์เต่าปีศาจ
อันนี้เราล่องมานานนะเป็น10 นาทีแล้วนะเนาะ
ถ้าลองเดี๋ยวทีเลย15 นาที
อันนี้เต่า
อันนี้น่าจะเกินนี่เต่าทะเล อุ้ยรอยไข่เต่าอุ้ยมีถ้ำอีกแล้วเหรอ นี่จะไปเจออะไร
โอ้ยทำ
จะบอกว่ามีถ้ำอีกแล้วเสือแน่เลยธรรมชาติไม่ใช่ของป่า
อันนี้ไข่เต่ากี่ใบนี่กี่ฟองเนี่ย
นี่ได้ยินเสียงเสือไหม
อันนี้ของจริงใช่ไหมไม้
น่าจะไม้
ของจริง
โอ้มีเสียงนกร้องด้วย
จิ้งหรีด ไอ้ตานึกว่าอยู่บ้านผีสิง
มีถ้ำอีกไหมไม่มีนะ เสียงคนตัดไม้นะปึ๊กปึ๊ก อ๋อเขาดักสัตว์นี่นะนี่เห็นไหมนี่
เสียวะ
เออเขาทำดีเนาะทำเหมือนด้วยนะ
ว้าออกจากถ้ำแล้ว
ว้าว
ที่เราไป อุ้ยฮิปโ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 ปมัส หมูเด้งหมูเด้ง
สุนัขนะเมื่อกี้เนาะ
ไอ้แค่ไอ้แค่
นี่อันนี้ฮิปโปฮิปโป
แค่แค่ ฉลามวะ
ว้าวว้าว
อ้าว
อ้าว
เอานี่เสียงแค่เหรอ
เสียงคน
แต่เคไม่ทำอะไรเราหรอกเพราะว่านู่นเขาเล็งไอ้คน ข้ามสะพานโหนสลิงอยู่นั่นนะ
มันจะมีสั่นๆนะคือ เรือสั่น กลิ่นอะไรวะ กลิ่น ข้าว
ตาม
ระวังมือนั่นน่ะภัทรนันท์
อะไร อะไร อะไรอ่ะ
เหมือนเราอยู่ในป่า
ไอเตา ถ้ามันเป็นของจริงคุณนี่กรี๊ดเลยนะ มีสวยนี่ อันนี้ไงอันนี้ ของเขาเรียกว่าอะไร โอ้โหเปียก โอเคเรา
ไม่ไม่ใช่
ระวังศีรษะ เดี๋ยว มันเขาเป่าพิษใส่
โอ้ยพ่น อันนี้คนป่ากำลังเป่าลูกดอกเนาะลูกดอกมีพิษระวังท่อนไม้ ระวังระวัง อย่าก้มมากเดี๋ยวมันเอียงมาฝั่งนี้
โอ้มันจะยุ่ง
<laughs> โอ้ย
มาแล้ว
น้ำจริงๆ
อุ้ยเจอคนป่าต่อไหม ทำไมคนป่าไม่ออกมาเป็นตาเลย ไม่ถ้ามันมีออกมานะ
อันนี้ตุ๊กตาปั้นเขาเนาะ
โอ้ย
จะเป็นไข้นี่นี่โดนละอองน้ำแบบนี้นี่
อะไร
อันนี้อะไรบ้านคนซุ้ม
ปลาปลอม
หรือเขาทำที่ดักปลาเขาหรืออะไรเนี่ย
ปลาคือปลาปลอม ไอ้มีเสือแยะไอ้สิงโต
ความจริงเราต้อง ไลฟ์สดเนาะ แต่เนี่ยไปดู
หันมาหากู
อันนี้สิงโต
คนน้ำลาย
ไลออน อ๋อร้องโขเลยเหรอ
อุ้ยตัวอะไร
หันเลย
อะไร
เสียงเหมือนอันนี้เลย
อะไร
ไอ้นี่มันดอกไม้ที่มันเหม็นเนี่ย
น กแก้วเนาะแก้วมอคอ
อะไรอ่ะอุ้ยฉลาม
อ้าวปลาฉลาม ฉลาม ฉลามตดใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอ้ย
พูดไปใครจะเชื่อฉลามตด
ฉลามตดฉลามตด
ข่าวไม่ผ่านฉลามตด โอเค
ถึงแล้ว
กี่นาที
แล้วเราก็
ฉลามตด
จะมาถึงปลายทางแล้วอันนี้น้ำตก
15 นาที
15 นาทีเนาะ
ใช่
60 บาทโอเคไหมคุ้มไหมนี่
ได้ดูฉลามตด
โอเคตอนนี้เรามาถึงจุดหมายแล้วบ๊ายบายทุกคน
ถ้าของไงอ่ะ ไป
เดี๋ยวให้เขาไปนู่นก่อนเราไปจอดนั่นเราถึงจะมาได้
ฉลามตด
เอาหันมาบ๊ายบายหน่อยเร็ว
บ๊ายบาย
โอเค
ทำงานนี่ค่ะ